ตอนนี้ทุกอย่างเรากลับมาเสมอกันแล้วนะครับ3-3
กดดันสุดๆครับผม
เพราะฉะนั้นเหลือชุดคำถามอีกทั้งหมด2ชุดคราวนี้จะเป็นทีของคุณธนเดชได้เลือกเล่นบ้างแล้วนะครับ
บูรณะหลักเมือง47ครับผม
โอ้โหนะครับเลือกบูรณะหลักเมือง2547ครับ ส่วนคุณธนัทนะฮะไม่ต้องบอกก็รู้นะฮะตอนนี้เหลืออยู่ชุดเดียวนะครับบูรณะเจดีย์ราย2545นะครับ
ครับ
เชิญครับ
นึกว่าผมให้เลือกนึกว่าให้ผมเลือกอีกรอบหนึ่ง เลือก30อีกรอบ
เลือกตามอีกรอบหนึ่งนะฮะ นะครับคำถามข้อที่1นะครับของชุดบูรณะหลักเมือง2547นะครับพระผงจตุคามรามเทพรุ่นบูรณะหลักเมือง47นะครับรุ่นนี้รุ่นเดียวเลยนะฮะมีชื่ออย่างเป็นทางการว่าพระผงสุริยันจันทราเทวโพธิสัตว์ นะครับนี่คือชื่ออย่างเป็นทางการนะครับ ด้านหน้านะครับจะเป็นภาพขององค์จตุคามรามเทพ นะฮะส่วนด้านหลังเนี่ยตรงกลางนะครับจะเป็นภาพของ ศาลหลักเมืองนะครับรายล้อมด้วย12นักษัตร และด้านนอกสุดนะครับก็จะล้อมรอบด้วยองค์พญาราหูซึ่งตามปกติแล้วนะครับรุ่นอื่นๆเนี่ยจะมีพญาราหูล้อมอยู่8ตนแต่รุ่นนี้นะครับจำนวนพญาราหูกลับแตกต่างกว่ารุ่นอื่นๆคำถามนะครับ ถามว่าด้านหลังเหรียญจตุคามรามเทพ รุ่นบูรณะหลักเมือง47มีพญาราหูอยู่ทั้งหมดกี่ตนครับ
พญาราหูมีทั้งหมดกี่ตนใช่ไหมครับผมนะฮะ ธรรมดาเนี่ยธรรมดาที่ทางคุณเอกถามมานะครับว่าธรรมดารุ่นทั่วไปนะครับที่เราเห็นกันทั่วไปก็คือว่า ตั้งแต่ รุ่นแรกมานะครับมาจนถึงรุ่นหลังๆเนี่ยเราจะเห็นกันชินตานะครับว่ามี พญาราหู8ตน ครับผมนะ แต่รุ่นนี้ไม่ใช่ ผมได้ยินข้อมูลมาว่าการจัดราหูตำแหน่งที่วางไว้นะครับรอบองค์พ่อด้านหลังนะครับนะฮะ เป็นระดับป้องกันภัย10ทิศครับผมผมก็ตอบครับผม10ตนครับผม
10 ตน นะฮะคำตอบนะครับ ถูกครับ โอ้คะแนนแรกนะฮะเก็บไปแล้วนะครับตอนนี้คุณธนเดชเป็นฝ่ายเล่นก่อนบ้างนะครับแล้วก็เป็นฝ่ายเทความกดดันนะฮะไปให้คุณธนัททั้งหมดแล้วนะครับตอนนี้นะครับคุณธนัทนะครับจะอยู่ในชุดของบูรณะเจดีย์ได2545ตอบผิดนะแพ้ทันทีนะครับแฟนพันธุ์แท้จะเป็นของคุณธนเดชทันทีนะฮะ คำถามนะครับฟังดีๆนะครับ จตุคามรามเทพนะครับรุ่นเจดีย์ราย 45 เกิดจากการต้องการเสาะหาและสมทบทุนเพื่อบูรณะเจดีย์บริวาร ที่รายรอบพระบรมธาตุเจดีย์ที่ชำรุดทรุดโทรม แต่ที่น่าสนใจนะครับก็คือได้มีการระบุจำนวนของเจดีย์ที่รายรอบพระบรมธาตุเจดีย์ เอาไว้ด้วย คำถามนะครับ ถามว่าเจดีย์รายที่รายรอบพระบรมธาตุเจดีย์มีอยู่ทั้งหมดกี่องค์ครับ
ขนมกรุบ
กรุบอีกแล้วโอ้โห กรุบกรุบกรุบ กรุบโอ้โห ถามอะไรก็กรุบไปหมดเลย
ครับ
นะฮะโอ้โห
ผมกลัวข้อต่อไปจะกรอบไม่ได้ซะแล้ว <laughs> บูรณะเจดีย์ราย 2545 นะครับท่านขุนพันธรักษ์ก็ยังเป็น ประธาน
ยังเป็นประธานอยู่
จะเป็นประธานนะในการสร้างซึ่งจำนวนนั้นมีระบุไว้ใน
ครับ
หนังสือของคุณวัชรพงษ์ระดมสิทธิพัฒน์และคุณอุนะฮะขอตอบเลยครับ163
163 องค์
ครับ
คำตอบนะครับคุณธนัท ถูกต้องนะครับ โอ้โห สมคำคุยจริงๆนะบอกขนมกรุบนะครับคุณธนเดชข้อที่2คราวนี้เล่นก่อนอีกแล้วนะครับเก็บเอาไว้ได้นะฮะ เหรียญนามปี12นักษัตร ถือเป็นวัตถุมงคลอีกชนิดหนึ่งที่ได้รับความนิยม โดยด้านหน้าจะเป็นรูปสัตว์ประจำปีนักษัตรนั้นๆนะครับแต่ที่น่าสนใจก็คือมีอยู่บางปี ที่ไม่ได้พิมพ์เป็นรูปสัตว์ประจำปีเกิดอย่างทั่วๆไป คำถามนะครับ ถามว่าเหรียญนามปี12นักษัตร รุ่นบูรณะหลักเมือง47ที่ไม่ได้เป็นรูปสัตว์ตามปกติมีอยู่ทั้งหมด กี่ปี ปีอะไรบ้าง และแต่ละปีเป็นรูปอะไรบ้างครับ โอ้โหคำถามเจอยากขึ้นไปอีกหนึ่งระดับแล้วนะฮะตอนนี้
อื ม ครับผมครับผมนะฮะ มีเหรียญรุ่นในอดีตผมไม่พูดปีดีกว่าเพราะเดี๋ยวไม่อยากเท้าความไปนะครับเคยมีการสร้างเช่นกันนะครับเช่นมีปีหนึ่งและก็ปีหนึ่งซึ่งไม่ใช่รูปสัตว์12นักษัตริย์นั้นนะครับแต่ใช้ เขาเรียกว่าใช้ลักษณะของ รูปลักษณ์อย่างอื่นมาแทนนะครับผมนะฮะ ถ้าฉะนั้นผมขอตอบครับผม
คำตอบแรกนะครับ มีอยู่ทั้งหมดกี่ปีครับ
2 ปีครับผม
2 ปีนะครับปีอะไรบ้าง
ปีมะโรงกับปีวอกครับผม
และแต่ละปีเป็นรูปอะไรครับ
ปีมะโรงเป็นรูป เทวราชโพธิสัตว์เป็นรูปขององค์พ่อมาแทนครับผม
ปีมะโรงนะครับบอกว่าเป็น
เอาองค์พ่อจตุคาม
องค์พ่อจตุคามรามเทพนะครับ
ครับผมนะฮะ
ส่วนปี
ปีวอกจะใช้
วอกเป็นรูป
ลักษณะของ พญาชิงชัยครับผม
พญาชิงชัยก็คือเป็นรูป
ของหนุมาน
หนุมาน
ครับผมนะครับผม
นะครับตอบออกมาแล้วเรียบร้อยนะครับคุณธนเดชนะครับคำตอบครับ ผิดครับ โอ้โหน่าเสียดายครับคุณธนัททราบไหมฮะ
ทราบเด็กปีหนึ่ง
อีกปีหนึ่งคือ
ปีเกิดพี่เขา มะเสง
ปีมะเสงเป็น
เป็นรูปปิดตาบ้านพังพการผมตอบเข้ารอบมาเพราะเปิดรูปนี้ออกมาไง
โอ้โหแล้วคุณธนัทตอบถูกด้วยนะครับ โอ้โห คุณธนเดชครับเกิดอะไรขึ้นครับ
ข้อมูลนะครับขององค์พ่อจตุคามเนี่ยค่อนข้างจะเยอะนะครับนะผมถือว่าผมมายืนจุดนี้เนี่ยถ้าจะมีอะไรที่หลุดไปนะครับผมถือว่าผมทำได้เต็มที่แล้ว
เยอะ เต็มที่แล้วนะฮะ
นะครับเต็มที่ครับผมนะ
ปรบมือให้กำลังใจคุณธนเดชนะฮะ แต่ยังก่อนนะฮะคุณธนัทนะครับอย่าเพิ่งดีใจนะครับคำถามข้อนี้นะฮะสำคัญมากนะครับขึ้นอยู่กับตัวคุณเองแล้วนะครับว่าจะพาตัวคุณเองเป็นสุดยอดแฟนพันธุ์แท้จตุคามรามเทพได้หรือเปล่านะครับ จตุคามรามเทพรุ่นเจดีย์ราย45ถือได้ว่าเป็นรุ่นหนึ่งที่มีจำนวนจำกัด เพราะหลังจากเสร็จพิธีแล้วนะครับจะไม่มีการสร้างเพิ่มอีกเพราะมีการทุบทำลายบล็อกนะครับบล็อกที่ใช้สร้างนะที่ใช้กดพิมพ์นะฮะ
กดแม่พิมพ์
ทำลายบล็อกทิ้งต่อหน้าประชาชนที่เป็นพยานด้วย คำถามนะครับ ถามว่าการทำลายบล็อกจตุคามรามเทพรุ่นบูรณะเจดีย์ราย เกิดขึ้นในวันที่เท่าไหร่ เดือนอะไรและปีอะไรครับ
โอ้โหตายแล้ว ถามมาได้ยังไง
คำถามนะครับ ถามว่าการทำลายบล็อกจตุคามรามเทพรุ่นบูรณะเจดีย์ราย เกิดขึ้นในวันที่เท่าไหร่ เดือนอะไรและปีอะไรครับ
โอ้โหตายแล้ว ถามมาได้ยังไง
จะเชื่อดีหรือเปล่าไม่รู้นะฮะสีหน้าท่าทางเขานะครับ
ทำลายบล็อกวันที่เท่าไหร่ สงสัยได้แข่งต่อแน่เดี๋ยวขอไว้บอร์ดทีครับ
โอ้โหพูดอย่างนี้นะสร้างความหวังให้คุณธนเดชนะครับคุณธนัทนะฮะ
เขามีพิธีพุทธภิเษกเนี่ย4 วันนะฮะ วันที่17 กันยายน45 21 กันยายน45 22 กันยายน45และ24 กันยายน45เหตุที่มันมี4 วันเพราะว่าเขาพุทธภิเษกตามธาตุ
ตามธาตุ
ดินน้ำลมไฟวันแรกในพุทธภิเษกเรื่องไฟ
อ๋อ เรื่องไฟ
มาไฟ
วันแรกวันที่เท่าไหร่นะครับ
วันที่ 17 กันยายน
17 กันยา
ซึ่งผมก็ว่าน่าจะเป็นวันนี้ความรู้สึกผมนะฮะ ผมกับพี่ธนเดชเนี่ยได้มายืนตรงนี้ถือว่าเป็นแฟนพันธุ์แท้ทั้งคู่นะฮะ
ถือว่าโอ้โห
คือไม่ว่าใครจะชนะก็แล้วแต่
ประสบความสำเร็จแล้ว
ผมข้อนี้ผมไม่มั่นใจนะ
ไม่มั่นใจเลย
ตรงนี้ผมถือว่าพี่เขาก็ไม่ธรรมดา ผมก็หล่อเขาหน่อยหนึ่งด้วย
โอ้โห เรา คือเกมการแข่งขันยังไงไม่รู้ล่ะคือผมขอหลอกกว่าแล้วนะฮะ
จะแพ้ชนะไม่เป็นไรครับผมหล่อกว่าเท่กว่าไม่เป็นไร
โอ้โหคุณธนเดชขู่แล้วครับบอกตัวเองมีคำตอบอยู่ด้วย
ขอตอบ17 กันยา
ปี
2545
ถ้าตอบถูกนะครับคุณธนัทเป็นสุดยอดแฟนพันธุ์แท้จตุคามรามเทพในค่ำคืนนี้ทันทีนะครับคำตอบนะครับ ผิดครับโอ้โห โอ้โห เอาละฮะคุณธนัทอย่าเพิ่งนะฮะคุณธนเดชบอกว่าทราบคำตอบอยู่ด้วย
ครับครับ
คุณธนเดชครับวันที่เท่าไหร่เดือนอะไรปีอะไรครับ
25 กันยายน 2545 ครับผม
ถูกต้องนะครับโอ้โห สองท่านนะโอ้ไม่มีใครยอมใครเลยนะครับ
เยี่ยมเยี่ยม
โอ้โหถือว่า
พอแสดงว่า
สมศักดิ์ศรีจริงๆตบมือให้ทั้งคู่อีกครั้งหนึ่งครับ
พุทธวิเศษเสร็จ
โอ้โหสู้กันมาอย่างยืดเยื้อยาวนานนะครับตอนนี้นะเหลือแค่2ท่านแล้วก็เหลือคำถามอีกแค่2ข้อเท่านั้นนะครับถ้ามีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งถูกและอีกฝ่ายหนึ่งผิดเนี่ยฝ่ายที่ถูกเป็นสุดยอดแฟนพันธุ์แท้เลยทันทีนะครับถูกก็ถูกผิดก็ผิดนะก็เป็นแฟนพันธุ์แท้เช่นเดียวกันนะครับแต่อยากให้ทั้งสองท่านเนี่ยถูกทั้งคู่เลยนะฮะเป็นแฟนพันธุ์แท้ร่วมกันไปเลยนะครับคุณธนเดชนะครับเก็บคะแนนนี้ไปให้ได้นะครับในการสร้างจตุคามรามเทพรุ่นบูรณะหลักเมือง47มีการประกอบพิธีมหามงคลทั้งหมด4ครั้งด้วยกัน โดยในครั้งที่1นั้นได้มีระบุเวลาของฤกษ์ต่างๆเอาไว้อย่างละเอียดด้วย คำถามนะครับ ถามว่าจตุคามรามเทพรุ่นบูรณะหลักเมือง47มีพิธีมหามงคลครั้งที่1เกิดขึ้นในวันที่เท่าไหร่ เดือนอะไร เวลามหาฤกษ์มงคลคือเวลากี่โมงกี่นาทีครับ
วัตถุมงคลในรุ่นนี้นะครับ
ครับ
เราจะเห็นข่าวนะครับ ข่าวเขาเรียกว่าอภินิหารนะครับ เกี่ยวกับเรื่องการแคล้วคลาด จากพยานอันตรายนะครับผมนะ
รุ่นนี้มีชื่อเสียงในเรื่องของแคล้วคลาด
มีชื่อเสียงมากครับผมนะผมชอบผมสะสมไว้นะครับ
วันนี้ติดมาด้วยไหมฮะ
อยู่ในกระเป๋าพอดีเลยครับผมนะฮะ ผมขอตอบนะครับว่า
โอ้โห นี่เป็นคำถามข้อยากด้วยนะฮะและข้อสุดท้ายด้วยนะครับแล้วถ้าถูกข้อนี้เนี่ย <coughs> ยังไงก็แล้วแต่เนี่ยคุณธนเดชเป็นสุดยอดแฟนพันธุ์แท้ของคืนนี้ทันทีนะฮะ
เป็นวันที่ 30 มกราคม พ.ศ. 2547 ครับผม
เวลามหาฤกษ์มงคลครับคือเวลากี่โมงกี่นาที
10:49 นาทีครับผม
ผมจะเฉลยทีละข้อนะครับ30 มกราคม 2547 นะครับ ถูกครับ เวลามหาฤกษ์มงคลนะ ตอนประมาณนะครับ 10:49 นาทีนะครับถ้าถูกนะครับคุณธนเดชนะครับกองเชียร์เฮฮาเต็มที่นะครับเป็นสุดยอดแฟนพันธุ์แท้ในค่ำคืนนี้ทันทีนะครับถูกต้องนะครับ โอ้โห สุดยอดจริง
พี่สุดยอดสุดยอด
โอ้โห เห็นคู่ต่อสู้ดีใจไปแล้วนะครับคุณธนัทนะใจจริงนะครับอยากให้ถูกทั้งคู่เลยทีเดียวนะฮะแต่ต้องถามใจตัวเองด้วยนะครับว่าพร้อมสำหรับคำถามในข้อนี้ขนาดไหนนะครับ
โอ้ สุดยอดครับสุดยอด ครับ
ถ้าถูกนะครับเป็นคู่แชมป์ด้วยกันนะครับแต่ถ้าผิดนะฮะโอ้โหความเสียใจมาเยือนแน่นอนนะครับ ข้อสุดท้ายนะครับคุณธนัทนะครับชี้ชะตาแล้วนะครับ
ครับ
จตุคามรามเทพรุ่นบูรณะเจดีย์ราย 45ถือเป็นรุ่นสำคัญนะครับที่ได้รับการยอมรับจากประชาชนทั่วไปนะครับ เพราะเป็นรุ่นที่มีพลตำรวจตรีขุนพันธรักษ์ราชเดชนะครับเป็นเจ้าพิธีกรรม โดยหลังจากที่มีพิธีเททองแบบโบราณณวัดมหาธาตุไปแล้วนะครับก็ยังมีพิธีปลุกเสกอีกถึง4วาระด้วยกัน คำถามนะครับ ถามว่าพิธีปลุกเสกจตุคามรามเทพรุ่นบูรณะเจดีย์ราย